ครับสวัสดีครับชาวสวนชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองมกราคมปีหกห้านะครับก็พา ชาวนาทุกท่านนะครับมาที่แปลงของป้าตุ้ยนะครับบ้านกุดเวียนนะครับจังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิมนะครับก็มาเป็นแปลงสาธิตจำนวนสิบห้าไร่ของเราซึ่งเราได้ทำการแปลงสาธิตตั้งแต่เริ่มแรกนะแล้วก็ไล่ลำดับขั้นไปเรื่อยๆตั้งแต่ แช่เมล็ดข้าวด้วยเจียเมนเตนคุมเลนด้วยกองหลังบวกเจียเมนเตนแล้วก็หว่านด้วยปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับปุ๋ยคอมเพลหนึ่งเมล็ด ครบทุกธาตุอาหารในหนึ่งเมล็ดนะจบในเมล็ดเดียวนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาหลังจากหว่านปุ๋ยดาวอวกาศสูตรแปดแปดแปดไปแล้วได้ประมาณสิบ สิบสี่ถึงสิบห้าวันนะครับวันนี้ก็ถึงกำหนดการที่เราจะต้องฉีดฮอร์โมนเร่งทางใบนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนี่ในพันกขสี่สิบเก้าของชาวนาทุกท่านนี่ จะมีการหว่านปุ๋ยด้วยกันสามครั้งแต่ของป้าตุ้ยครั้งนี้ก็อยากจะหว่านด้วยราคาปุ๋ยเคมีปีนี้ค่อนข้างจะสูงมากก็เลยจะหว่านแค่สองครั้งก็คือครั้งที่แล้วที่หว่านไปตอนประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับแล้วก็ครั้งที่สองนี่จะใช้ฮอร์โมนเร่งการแตกกอช่วยในการบำรุงแทนเพื่อลดการ การใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไปรอใช้ปุ๋ยเคมีตอนอรอบสุดท้ายเลยในช่วงของ ข้าวรับท้องนะครับวันนี้เราก็มาด้วย การการฉีดครั้งนี้เราจะใช้โดรนเพื่อการเกษตรด้วยนักบินหนุ่ยนะครับอ่า นะครับครับก็สำหรับในวันนี้นะเราจะฉีดอ่าข้าวของป้าตุ้ยหลังจากหว่านปุ๋ยตราดาวอากาศไปแล้วนี่ได้ประมาณสิบสี่วัน นะครับประมาณสิบสี่วันนะครับวันเราจะฉีดด้วยเจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์นะครับวันนี้เจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการแตกรากแตกกอนะครับโดยการแตกรากแตกกอเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็คอใหญ่ใบตั้งนะครับซึ่งมาทดแทนการใช้ปุ๋ยในรอบที่สองหรือว่าเขาเรียกว่าปุ๋ยแต่งตัวในพันกขสี่สิบเก้านะครับวันนี้ใช้เจียเมนเตนตัวแรกเลยก็คือตัวเจียเมนเตนตัวนี้กระตุ้นการแตกรากแล้วก็แตกกอโดยเฉพาะเลยด้วยเจียเมนเตนครับเดี๋ยวนักบินหน่วยก็จะทำงานตามปกตินะผมก็จะแนะนำสินค้าเข้าไปนะครับอ่าครับตัวที่สองก็จะเป็นตัวสตรองโกรนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสตรองโกรเป็นปุ๋ยน้ำเขียวมรกตนะครับนะปลอดจากเกือบจะปลอดจากคลอไรด์นะครับซึ่งคลอไรด์นี่อย่างที่ผมเคยได้ชี้แจงมาแล้วว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดพิษกับต้นต้นพืชหรือว่าต้นข้าวทุกชนิดเลยส่วนสตรองโกรเนี่ยคลอไรด์น้อยมากหรือว่าจะว่าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าน้อยมากจริงๆไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนี่คือตัวสตรองโกรนะครับวันนี้เราฉีดใช้หนึ่งชุดฉีดลงในพื้นที่สิบห้าไร่นะครับอันนี้คือสตรองโกร นะครับ นะตัวที่สามตัวถัดมานะครับ ก็เป็นตัวอูเมสตีมนะอูเมสตีมผงแดงตัวนี้กระตุ้นการสร้าง growth hormone หรือว่าเรียกว่าฮอร์โมนตั้งต้นในพืชทุกชนิดเลยนะด้วย อูเมสตรีมนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ตัวที่สามนะครับแล้วก็ตัวถัดไปที่เพิ่มขึ้นมาวันนี้นะครับก็คือ เราก็ใส่ตัวโปรไฟล์โปรไฟล์นี่เป็นปุ๋ยตัวไนโตรเจนเป็นหลักเลยนะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวโปรไฟล์สูตร ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์ โปรไฟล์นะครับอ่านี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายเลยก็คือตัวอาวอนการ์ดนะครับสำหรับอาวอนการ์ดนี่ก็สี่คุณสมบัตินะครับในขวดเดียวนะครับก็คือหนึ่งช่วยแก้น้ำกระด้างนะแก้น้ำกระด้างน้ำที่เราใช้น้ำบ่อน้ำบึงอาจจะมีกระด้างได้เราตัวอาวอนการ์ดจะช่วยปรับให้สภาพน้ำนี่เหมาะต่อการฉีดผสมยานะข้อสองยาที่ผสมกันตั้งแต่สองตัวสามตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะเกิดการแยกชั้นนี่ตัวอาวอนการ์ดจะทำให้เนื้อยาเนี่ยเข้าเนื้อกันได้ดีนะเข้าเนื้อกันได้ดีนี่ทำให้ประสิทธิภาพยาในสม่ำเสมอแล้วก็ประสิทธิภาพยาไม่ลดลงแล้วข้อที่สามตัวนี้เป็นตัวแพร่กระจายใบนะทดแทนกันถ้าใช้อาวอนการ์ดแล้วไม่ต้องใส่ยาจับใบอีกแล้วนะครับเพราะตัวนี้นี่ความเร็วในการกระจายใบในแพร่กระจายใบแล้วก็ซึมเข้าในใบพืชนี่ในอยู่ระดับวินาทีเร็วมากนะครับแล้วข้อที่สี่ข้อสุดท้ายอาวอนการ์ดทำมาเพื่อโดรนโดยเฉพาะสำหรับการฉีดพ่นทางโดรนหรือว่า เครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้น ยาจับใบทุกชนิดที่เอามาใช้นี่ ไม่ใช่ว่าเราจะมาใช้กับโดรนได้คำว่ายาจับใบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้เครื่องบินโดรนเครื่องบินหรือว่าโดรนเพื่อการฉีดนี่จะต้องใช้ยา เพิ่มประสิทธิภาพที่ทำมาเพื่อโดรนโดยเฉพาะเลยซึ่งเฉพาะเลยนะครับซึ่งอาวอนการ์ดเราทำมาเพื่อโดรนโดยเฉพาะแล้วสามารถเอาไปใช้ในเครื่องสะพายหลังแล้วก็ปั๊มลากสายได้นะครับหรือรถฉีดพ่นยาได้นี่คืออาวอนการ์ดสี่คุณสมบัติในขวดเดียวนะครับอาวอนการ์ดนะครับหนึ่งขวดร้อยซีซีนี่ใช้ได้ถึงสิบไร่นะครับวันนี้สิบห้าไร่ใช้ขวด ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับอาวอนการ์ดนะครับวันนี้ อ่า นะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวนักบินหนุ่ยก็ ย้ำขอเจียเมนเตนหน่อยครับนักบินหนุ่ย นะครับทุกครั้งที่มีการฉีดเจียเมนเตนนะครับในการผสมยาทุกครั้งนี่ให้ผสมเจียเมนเตนก่อนทุกครั้งเลยเพราะว่าเจียเมนเตนเนี่ยเป็นยาที่เข้มข้นสูงมากนะจำเป็นที่ต้องผสมกับน้ำเปล่าก่อนเลยนะห้ามผสมทีหลังโดยเด็ดขาดนะครับเพราะเนื้อยามันเข้มข้นมากเพราะนั้นถ้ามีการช่วงไหนที่มีการฉีดเจียเมนเตนด้วยจะต้องเทเจียเมนเตนผสมกับน้ำเปล่าก่อนทุกครั้งเลยนะครับย้ำเลยนะตัวนี้ต้องก่อนทุกครั้งนะครับนี่คือเจียเมนเตนนะครับ อ่า นะครับก็นี่คือยาที่ใช้ในวันนี้กันนะครับก็ใช้ชุดชื่อชุดเรียม เรียกรวมๆกันว่าเจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์นะครับเจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์วันนี้เพราะเราต้องการเร่งการเจริญเติบโตทางใบเป็นหลักเพราะว่าครั้งนี้ของป้าตุ้ยนี่ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปหนึ่งครั้งเลยนะครับเราก็ใช้ชุดเจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์อ่าครับครับก็ตอนนี้ทางนักบินหนุ่ยนะครับก็ทำการผสม ยาเจียเมนเตนสตรองโกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับนี่ก็จะทำการ ตักน้ำยานะไปไปเทลงในถังโดรนนะครับวันนี้ ครับอ่าเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ นี่ครับยาวันนี้นะครับ ก็เจียเมนเตนสตรองโกรบวกโปรไฟล์นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับของนักบินหน่วยก็ใช้เครื่องบินโดรนอ่าแน็กโดรนนะของแน็กโดรนนะครับ modify เรื่องของตัวปรับไอ้ไล่อากาศแล้วก็เพิ่มจำนวนหัวฉีดเข้าไปนะครับวันนี้ นะครับนี่ด้วยเครื่องบินแน็กอ่าโดรนโดรนเพื่อการเกษตรนะฮะยี่ห้อแน็กโดรน Easy Easy สามนะครับรุ่นสี่แขนสิบเจ็ดลิตรนะครับวันนี้ modify อ่าอุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับวันนี้อันนี้ก็คือแปลงนาของเราที่จะฉีดในวันนี้นะครับของแปลงของป้าตุ้ยนะจำนวนสิบห้าไร่ทั้งหมดนะครับสิบห้าไร่ นี่นี่ครับแปลงวันนี้ นะครับอันนี้เราดูจากมุมสูงนะดูแบบมุมกว้างๆนะครับ ทั้งหมดสิบห้าไร่นะฮะวันนี้ตั้งอยู่บนหัว ถนนจุด จุดชมวิวสูงหน่อยนะครับ นี่นะครับแปลงวันนี้ทั้งหมดสิบห้าไร่เดี๋ยวนักบินหนุ่ยก็จะทำการบิน ฉีดพ่น ฮอร์โมนเจียเมนเตนสตรองโกรนะครับวันนี้ อ้าวนะครับ อันนี้ก็เป็น โดรนยี่ห้อแน็กโดรน Easy สาม Plus นะบินง่ายง่ายนะครับ นะครับนี่นะครับ ครับอ่านี่อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปเดินเปิดเลยนะครับนี่ อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone เผื่อนักบินช่วงทำเยอะอาจจะหลงลืมกันได้นะครับต้องคอยเปิดคอยปิดแต่ว่าถ้าติดอุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติเหล่านี้ไม่ต้องปิดเลยนะครับบินขึ้นไปก็ปรับกลางอากาศยังได้เลย อ่านะครับนี่นักบิน ทำการบินไปแล้วนะครับ อ่าลุยเลยครับนักบินหนุ่ยลุยเลยครับ อ่านี่นักบินก็เริ่มทำการบินไปแล้วนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นแปลงสาธิตตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่แช่เมล็ดข้าวด้วยเจียเมนเตนคุมเลนด้วยกองหลังบวกเจียเมนเตน นะครับแล้วก็หว่านปุ๋ยดาวอวกาศนะครับแปลงสาธิตของป้าตุ้ยจำนวนสิบห้าไร่ใช้ผลิตภัณฑ์ของร้านไทยเจริญพาณิชย์ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็ปีนี้มีพิเศษขึ้นมาก็คือว่า ราคาปุ๋ยเคมีค่อนข้างจะแพงก็เลยจากถ้าพันกขสี่เก้าปกติชาวนาจะหว่านปุ๋ยกันสามรอบนะครับแต่ป้าตุ้ยลดการ ใช้ปุ๋ยเคมีลงหว่านแค่สองรอบแล้วก็อีกรอบหนึ่งชดเชยด้วยการฉีดปุ๋ยน้ำแทนนะครับปุ๋ยน้ำทางใบนะด้วยเจียเมนเตนสตรองโกรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับเจียเมนเตนสตรองโกร นะครับ นี่ครับชุดนี้เลยนะครับ ชุดที่ฉีดภายในวันนี้นะครับ ก็ ปกติกขสี่เก้าจัดเป็นข้าวปลูกอายุอ่าอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ เพราะฉะนั้นการหว่านปุ๋ยจะหว่านกันทั้งหมดอ่าสามรอบ แต่ครั้งนี้ป้าตุ้ยหว่านแค่สองรอบ แล้วก็รอบอีกรอบหนึ่งชดเชยโดยการฉีดปุ๋ยน้ำนะด้วยเจียเมนเตนสตรองโกรนะฉีดด้วยโดรนเพื่อการเกษตรนะครับวันนี้